ก็ด่าแค่ว่าสกปรกแล้วก็ขอโทษแล้วเขาก็มาด่าคืนขอโทษแล้วเขาก็ด่าคืนเหมือนเดิม
ด่าเยอะเลยเหรอร้องไห้ไหมแล้วมันขอโทษยังไอ้พวกนั้นไปหายไปกัน
มึงกรีดทำไม โอ้ยโลนเลย
วันนี้เราจะไปหาไอ้ไปกันนะครับผมเพราะว่าได้ข่าวมาผมสงสารไอ้ไปแต่ว่าจะไปถามมันจริงๆว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมันโดนเพื่อนในห้องด่าว่าเป็นไอเด็กวัดนะครับด่าแรงไปด่าแรงด่าแรงไปเปล่าอะไร
กางเกงตูดขาด
เอาดิ
โอ้โหโอ้โห
ไม่ค่ะ ไปยินดีฝากกดไลค์ subscribe กดติดตามคอมเมนต์ด้วยนะครับผมว่าไปดูไอ้ไปกันไปหายไปกันดีกว่าไปบ้านไอ้ไป โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปหาไอ้สไปกันนะครับผมเดี๋ยวไปบ้านมันเลยเนาะค่อยแยะ
ขออีกแล้ว
มึงจะคอหับไง
โอ้โห มึงเอาสุดไป มึงเอาสุดไป
โอ้ยเป็นอะไรอยู่วะ งุนหงิดชิบหายเลย
แต่ว่าในระหว่างไปคลิปเนี่ยเดี๋ยวเราจะตอบแบบ Q&A ไปด้วยนะเอางี้ดีกว่าเอาคำถามแรกก่อนเลยไอ้ไอ้ชอบผู้หญิงแบบไหนสเปคแบบไหนชอบแบบไหนประมาณไหน
ผมไม่มีสเปคนะจริง
ต้องมี
ผมได้หมดอ่ะ
มันต้องมี
มันต้องมีที่แบบเอ้ยผมสั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องมีมันต้องมี
โอ้ได้หมดโอ้โหได้หมดคำว่าได้หมด
ผมชอบผู้หญิงผมยาวจัด
ยาวประมาณไหน
ปะบ่า
โอเค
แล้วก็จัดฟันแต่ไม่จัดก็ได้
อ๋อจะว่าจะแบบผมยาวไปก่อน
ตัวเล็กๆหน่อย
ตัวเล็กประมาณไหน
เข่า3 ขวบกำลังดี ประมาณเตี้ยๆกว่าเราหน่อยนึงอ่ะ นั่นแหละประมาณนั้น
เรื่อง
ขาวๆด้วย นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาถามพี่ปาล์มกันนะครับว่าพี่ปาล์มชอบผู้หญิงแบบไหนนะครับมีสเปคหรือเปล่าไป หน้ายังก็โอด
อ้าว เอาจริงๆนะคนเรามันมีสเปคอยู่แล้วนะถูกไหมมันต้องมีเอาอย่างเช่นมึงชอบแบบไหนประมาณไหนอวบๆไอ้เจมาชอบผู้หญิงแบบอวบๆแต่ว่าผมไม่ชอบแบบอวบๆก็ได้โอเคทุกคนเนี่ยแต่จะบอกว่าที่เรายกสเปคขึ้นมาเราจะบอกว่าผู้หญิงทุกคนสวยหมดเราไม่ได้ว่าใครไม่สวยคนเราอะสวยด้วยตัวของตัวเองเนาะมันต้องมีอะคนเรามันสวยทุกคนแหละสวยทุกคนหล่อทุกคนอยู่ที่ความมั่นใจของตัวเองแต่ว่าถ้าสำหรับผมนะผมชอบผู้หญิงแบบเหมือนพวกอนิเมะพวกแบบผู้หญิงแบบอนิเมะผู้หญิงเป็นญี่ปุ่นอะ
ดูบ่อย
แบบเหมือนในเนี่ยในไอ้ Life Makeover มีแต่แบบผู้หญิงสวยๆแบบเป็นเกมอะขำอะไรอะ คุณขำอะไรเอาคุณมาขำสเปคผมเหรอ
ผมคิดอะไรเพลินไปหน่อย
อ๋อแบบ Life Makeover แบบผู้หญิงโอ้มีแต่ผู้หญิงสวยๆเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นแบบไหนประมาณไหน Life Makeover เป็นเกมแต่งตัวสไตล์ใหม่ผู้เล่นมีอิสระในการออกแบบตัวละครของตัวเอง
จริงเหรอ
ตัวละครนี้น่ารักมากเลยเนาะ
จริงน่ารักจริงโอ้ชอบเลยอะสเปค
เกมนี้ได้ร่วมกราฟิกคุณภาพสูงเข้ากับรูปแบบการเล่นที่หลากหลายทำให้ภาพสวยงาม
ภาพสวยจริง นี่ยอมรับ
ภาพถ่ายที่สวยงามและประสบการณ์การเล่นเกมที่ดีด้วยเกม
Okay.
Life Makeover
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยใช่เหรอ
สามารถปรับแต่งรูปลักษณ์และการแต่งหน้าของตัวละครของเราได้อย่างอิสระตั้งแต่สีผมไปจนถึงการปรับแต่งใบหน้าและร่างกายให้ถูกใจผู้เล่นสร้างแฟนในฝันได้เลยนะเนี่ย
เฮ้ยเอาดีๆใช่เหรอ เออ
อะไรอ่ะ ปรับแต่งตัวละครได้อิสระสร้างอวตารและแฟชั่นให้เลือกแต่งตัวได้หลากหลายแน่นอนว่าในฐานะเกมแต่งตัวแฟชั่นทุกประเภทมีความสำคัญตั้งแต่สมัยใหม่ไปจนถึงคลาสสิกจากจินตนาการจนถึงความสมจริงจากตะวันออกไปตะวันตกในนี้มีแฟชั่นมากมายที่ไม่ซ้ำใครเมื่อพูดถึงระบบ
Okay.
home ของ Life Makeover ก็เยี่ยมยอดเช่นกันสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักสวนสวยและงานเลี้ยงน้ำชายามบ่ายที่สวยงามกำลังรอคุณอยู่ที่ Life Makeover
เวอร์ เวอร์ เวอร์
ในบ้านก็ดีนะ
เออสัตว์เลี้ยงก็สวยสวย
น่ารักนะ
น่ารักจริงกูก็ชอบสัตว์เลี้ยงในบ้าน
ปาร์ตี้ก็ดีสัตว์เลี้ยงน่ารักไหม
เออมี
เลี้ยงตัวอะไรอ่ะ
เลี้ยงจิ้งเหลนป่า
เลี้ยงแมวเลี้ยงหมามันน่ารักอะไรประมาณนี้แหละ
อ๋อแมวหมา
ที่เล็บป่ากูแทบตาย
จิ้งเหลนมึงเลี้ยงทำ อ่ะในระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาตอบคำถามรอกันนะตั้งคนละคำถามเนี่ยอ่ะมึงตั้งคำถามบ้าง
อยากถามพี่ปาว่าอยากจะมีลูกตอนอายุเท่าไหร่
เอาจริงคนเราอยากมีครอบครัวนะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าจะมีแบบมีลูกมีครอบครัว
อืม
อยากมีสักประมาณสัก 25กำลังดีไหมกูว่าสัก25กำลังดีเว้ย25มีครอบครัวตอนอายุ25ก็น่าจะโอเคแล้ว
อืม Okay.
แล้วมึงอยากมีตอนไหน
ก็ประมาณนั้นแหละไม่ก็ 30อะไรประมาณนั้นอ่ะ
นะ 25 30อะไม่สายหรอก แล้วเจมส์ตั้งคำถามมา
จะแต่งงานอายุเท่าไหร่
อ่ะมึงตอบก่อนกูมีคำตอบตั้งนานแล้วอันนี้เป็นคำตอบที่กูแบบมีตั้งนานแล้วแบบตั้งคำตอบไว้กับตัวเองอ่ะมึงตอบมา
แต่งงานเหรอ มันก็ต้องมีก่อนมันก็ต้องแต่งก่อนมีลูกอยู่แล้ว
ใช่
ก็ประมาณ
22 23
22 23เออเพราะว่า 20 21เราต้องไปทหารบวชอะไรอย่างนั้นไง
แต่สำหรับกูอะ เอาจริงอะกูไม่อยากแต่งนะเว้ย
อืม
เอาจริงถ้ากูคิดนะกูไม่อยากแต่งกูว่ามันมีหลายคู่นะเว้ยที่แบบว่าอยู่ด้วยกันแบบอยู่กันได้อะ
อยู่กินอยู่กินเลย
อยู่กินเฉย
อยู่กินแล้วแบบมันก็รักกันอะเพราะว่าเท่าที่กูคิดนะแต่ไม่รู้ความคิดคนอื่นเป็นไงกูมองว่าถ้าสมมุติว่าเราแต่งงานไปอ่ะ
อืม
มันเหมือนมันจะเป็นแบบมันจะเป็นกรอบอะให้เราแบบต้องแบบต้องอะไรกับผู้หญิงคนนี้อย่างเดียวแบบมันต้องมีกรอบอะแต่ไม่ได้หมายความว่าเราเวลาแต่งไปเราจะไม่มีคนอื่นอย่างนี้ไม่ใช่นะ
เออเออเออก็ถูกนะ
อืม
หมายความว่าเราแบบมันจะกดดันมากกว่าเดิมอะอะไรที่บางอย่างที่จากที่เราเป็นแบบไม่แต่งอะแล้วเราอยู่กันได้อะถ้ารู้สึกว่าแบบรักใครถ้าเขารู้สึกแบบความคิดเห็นเหมือนเราอะมันจะไม่มีกรอบเลยเว้ยนี่แหละ อยู่กันแบบมีความสุขหลายคู่ก็ไม่แต่งนะบนโลกใบเนี้ยอยู่กันมันก็มีความสุขดีอะและไม่
อยู่กิน พ่อกับแม่กูก็ไม่ได้แต่งกันนะ
ไม่ต้องมีกฎไม่ต้องมีอะไรอะแบบต่างคนต่างแบบอยู่กันไปอย่างเงี้ยมันก็โอเคดีนะไปแต่ง
บางคู่เขาแต่งกันเขาก็มีความสุขแต่บางคู่เขาแต่งกันแล้วต้องมาหย่าร้างกันอีก
บางคู่เขาแต่ง บางคู่เขาแต่งก็ไม่ได้ว่าคนแต่งแหละแต่หมายถึงว่าก็เราไม่ได้ชอบแบบนั้นอะความชอบใครความชอบมัน
ไปเรื่อยๆ
แต่ว่าถ้าผู้หญิงก็อยากแต่งนะผู้หญิงก็อยากแบบใส่ชุดสวยๆนะใส่ชุดเจ้าสาวเข้าใจอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่ะบอกไม่ถูกไม่หมายถึงว่าเราพูดในปัจจุบันเนี่ยว่าเราไม่อยากแต่งแต่ถึงอนาคตจริงๆอ่ะความคิดเราอาจจะเปลี่ยนก็ได้
ใช่เราอาจจะต้องแต่งหรือ
แต่หมายถึงแค่ตอนเนี้ย หมายถ้าแบบอีก5 ปี6 ปี10 ปีอ่ะเราอาจจะแบบความคิดเราอาจจะเปลี่ยนก็ได้แต่ว่าปัจจุบันนี้เราแค่คิดอย่างนี้เฉยว่าเราไม่ได้อยากแต่ง เรามาตั้งคำถามให้แต่ละคนตอบคำถามที่แบบมึงสงสัยกับอีกฝ่ายหนึ่งอะว่าแบบสิ่งที่มึงเคยเห็นมามันทำไปเพื่ออะไรอย่างเงี้ยอ่ะมึงจะตั้งคำถามอะไรนี่ก่อนไหม
ว่ามึงเอาลูกแก้วเอากระเป๋าติดกระเป๋ามาเพื่อ
เอาลูกแก้วเอามึงนะเอามึงเอาลุกขึ้น
แล้วไม่เอามึงเดิน
ไอ้ถามว่า
แล้วมึงเอาลูกแก้วมาทำไมเนี่ยเวลามาเนี่ย
เอาลูกแก้วมาทำไม
มันติดกระเป๋ามา
แล้วทำไมไม่เอาออกตั้งแต่อยู่บ้าน
เห็นมันติดกระเป๋าแล้วจะเอามาเลย
โอเคโอเคอ่ะถามมันกลับมั่งสงสัยอะไรมัน
ทำไมต้องขี้แล้วแบบยืนบนชักโครก
กูไม่ได้ยืนขี้แล้วหน่อยโอ้ยแต่พูดถึงก็ปวดขี้เหมือนกันนะเนี่ย
มึงไม่ได้ยืนขี้แต่ว่ามึงเหยียบตรงชักโครกอ่ะ
แล้วกูเหยียบหน้ามึงมาล่ะ อ้าวโอเคเดี๋ยวกูเหยียบแน่หน้าไง
ถามว่า ใช่
เร่งไปทำอะไรเขาก่อนเขาถึงด่า
ก็ด่าแค่ว่าสกปรกแล้วก็ขอโทษแล้วเขาก็มาด่าคืนขอโทษแล้วเขาก็ด่าคืนเหมือนเดิม
ด่าเยอะเลยเหรอร้องไห้ไหมแล้วมันขอโทษยังไอ้พวกนั้น
ผมไม่
ประมาณกี่คน
ขี้หา ขี้ควาย
ขี้ไก่
ขี้ควายไป
กูเป็นคนไปเอามา
เอามาจากไหน
มึงทะเลาะกันเรื่องขี้ไก่ขี้ควายเนี่ยนะ
ใช่
ไปถามได้ไหมจะตอบเปล่าตอบความจริงเปล่า
จริง
มีแฟนยัง
มีแล้ว
เอาดิไอ้แป๊บมีเหรอแฟนชื่ออะไร
ชื่อมิ้น อีแฟดอะ
เหรอ ใช่เหรออุ้ยแฟนเก่าไอ้หลังจ้ะ โอ้โห เธอหนะ
เทอมสองเขาเรียกเทอมสองกัน
ไอ้วนลูปไว้ วนลูป
วนลูปวะแต่ชอบใช่ไหมรักจริงอะ
รักจริงทิ้งแน่นอน
เขาเป็นคนมารักหนูก่อน
ไอ้ร้าน
อุ้ย
กูไปบอกเลย มาจำได้เปล่าเฮ้ยมันชอบอย่างนี้แหละมันชอบไปพูดให้คนอื่นฟัง
พูดว่า
กูไปบอกได้ มา ด่ามันมา
เอ็งมีแฟนแล้วใช่ไหมได้หลังมีไหม
มีอีกแล้ว
เอาให้นี่พูดก่อนให้นี่พูดก่อนไปหลังมีแฟนไหม
แม่
มีเอ้ยอย่าเพิ่งตอบเงียบมีไหม
มี
สวยไหม
สวย
แล้วใครเป็นคนชอบใครก่อน
มันชอบเพชรก่อน
นะ
แล้วเพชรรู้ความจริงแล้วเพชรก็ชอบ
โอ้โห สรุปมีแฟนไหม
มี
อ้าวมันกลับก่อนไอ้กูรู้แล้วที่มึงกลับบ้านช้าๆนี่แสดงว่ามึงอยู่กับแฟน
ถ้ามันตีทำไม่ได้มันอยู่ซ้อมตี
เอาหวยไปถมมันไหมนะ
นอนไหมนี่วันนี้นอนกับพี่ปะ
ไม่รู้
แม่ด่าดิ เป็นเรื่องเลยนะ
บอกแม่ไม่อยากกลับบ้าน
อยากไหม
ไม่
ไม่อยาก โอเคนะมานี่นะถามแค่นี้พอเนาะ
ใช่
บ๊ายบายยัง
ไปกลับบ้าน
บอกให้ bye bye
แล้วมึงจะบีบไหม ดูฟันหน่อยดูฟันหน่อย
จะฟันเหลืองเตอะ
ฟันขาวไหวหลังอีกนะเว้ย
ไหนดูดิดูฟันดิ
โอ้เหลืองรู้อีก
ดูฟันดิ ในส่วนที่ผมชอบนะครับผมก็คือว่าเราสามารถสร้างบ้านในฝันของเราเองได้นะครับผมว่ามันเจ๋งตรงนี้นะครับใครที่อยากจะเล่นก่อนนะครับผมสามารถไปลงทะเบียนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม Life Makeover นะครับรอคุณอยู่นะครับผมไปร่วมสนุกกันได้นะครับผม